รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
นี่
อันนี้ออฟฟิศนะครับไม่ใช่คาเฟ่ นี่ไม่ใช่รายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับคุณจะมาร้องโชว์อะไรนักหนา
เอาอย่างนี้แนตตี้เธอพาผัวเธอออกจากออฟฟิศไปแล้วโทรเช็คท่านประธานที่ถึงไหนเพราะฉันรอประชุมกันนานแล้ว
มารอท่านประธานก่อนนะคะ
ใช่ไปโทรเช็คเลย
ไปไปเคลียร์กันที่บ้านไปเลย
เออคุณยศคุณอย่าเพิ่งถอนหุ้นใหญ่ของคุณนะครับ
ผมไม่ไหวแล้วผมทนไม่ไหวแล้ว
ต้องรอประธานนะครับ
ผมจะถอนทั้งรากทั้งโคนถอนทั้งบริษัทคุณเลย
มันไม่ไม่ใช่ต้นไม้นะคุณมันมีรากที่ไหนล่ะ
นี่ด้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
ที่นี่นะคะมีความวุ่นวายเยอะแยะมากมายจะต้องให้อาจารย์มาดู
อ่ะไอ้นางชม
ที่รัก ที่รัก
เดี๋ยว
อะไร
นี่เป็นพาอะไรที่ไหนมาอยู่เนี่ย
ก็เป็นหมอดูฮวงจุ้ย
ดูฮวงจุ้ยแล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรกับการประชุมอ่ะ
ใช่ จะไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะบริษัทเรามีความวุ่นวายเยอะแยะมากมายถ้าฮวงจุ้ยดีการประชุมก็ไหลรื่นแล้วก็เงินไหลมาเทมาใช่ไหมคะอาจารย์ ยกมือไหว้เขาสิคะเขาศักดิ์สิทธิ์มากนะแล้วก็คนแบบเขาเก่งมาก
งั้น
ต้องดูเขาก่อนที่จะไหว้เขาดูเขาก่อนเขาศักดิ์สิทธิ์
เก่งเนี่ย เขาจะทำอะไรให้ดูเขาจะทำอะไรให้ดู
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอาจารย์ทำไมมันหมุนเอ้ย
เอ้ยได้โรตีกี่แผ่น
ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยอาจารย์หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปไหนแล้ว
เร็วๆจะกลับ
อาจารย์
ก็พี่หยอดเหรียญแล้วมันมอเตอร์หมุนปิ้วหนึ่งแผ่นสองแผ่น
แล้วเหรอ
นี่หยินหยาง
เอาเหรอ
คุณกำลังดูศาสตร์ของดูถูกศาสตร์ของผมอยู่นะเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า ผมเดินเข้ามาเนี่ยพลังชี่ที่บริษัทของคุณเนี่ยอ่อนแรงมาก
เฮ้ย
แล้วตอนนี้หยินกับหยางกำลังตีกันวุ่นวายไปหมด
ว่าที่ได้เกิด
บอกเลยว่าถ้าคุณไม่ปรับฮวงจุ้ยตอนนี้แล้วก็บริษัทของคุณเนี่ย ผมบอกเลยชิปหาไม่เจอ
อะไรครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาถ้าอย่างนั้นจะรอทำไมล่ะเฮ้ยบอยเขาจัดเลยนี่จัดเลย
เออ จัดเลยมันต้องทำอะไรบ้างครับนี่เธอเป็นหมอนี่ยังไงชื่ออะไร
เขาเขาเขาชื่อ
หมออะไร
หมออะไรเนี่ย
ชื่อหมอซุย
เฮ้ย
ชื่อหมออะไรแล้วนะคะ
หมอเหลง
อ๋อหมอเหลงค่ะ
อ๋อหมอเหลงอยู่ตรงประตูน้ำไง
เออ
ไม่ใช่นั่นซอย คนละเหลง
หมอ หมอเหลงดู
อันนี้เหลงเหม่งจ่าย
อะไรคนนู้นล่ะคะ
นี่เขาคือ
ใครฮะ
ลูกศิษย์ ที่เพิ่งเดินทางมาจากเมืองจีน
อุ้ย
เลอ
เพื่อมาเสริมพลังให้กับอาจารย์
อุ้ย
เกยช่วยไอ้ไฮเจจี้จัวหลาจี
ไอ้ขี้
เขาพูดว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าต้องช่วยกันปรับกันหน่อยสิ
อ๋อ
อืม
แล้วคุณลองถามเขาหน่อยสิว่าในบริษัทผมเนี่ยออฟฟิศเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างที่จุดใหญ่ๆที่ต้องปรับ
พ่อเกไอเชเกตอจุดตัวเจจี้ต่อป่วยเจ้า
เฮ้ย
ครับ
เขาพูดว่าอะไรนะ
ปรับ
ปุ้ยเลย
ตรงตรงนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
เอาฉันถามฉันถามได้ไหมคะ
ต้องผ่านผมนะ
ค่ะแต่ว่าฉันพูดภาษาจีนได้
เอ้ยจริงอ่ะ
ค่ะ
ตัวไอเชียตัวเดียวที่เออกากีนัง นี่ตัวอาเชียตัวแล้วเชีย
อ๋ออ๋อชี้ชี้มังช่วยอ่ะชี้ชี้ว่าเขาชอบมังค่ะ
จุ้ย จุ้ยเนี่ย
อยู่ที่ฮวงจุ้ย
อ๋อ อ่ะผม
เศร้าเศร้าติ้งมองช่วยชี้อ่ะช่วยไปแค่ อ่ะ
ฟัง
ฮะ
ปรับแล้วจะปัง
หุ้ย ซื้อมาเต่าชอบไหมชอบว่า
เฮ้ยอย่าไปหาตัวนั้นดิเอาหาตัวนี้ดิ อย่าไปเอ้ยเอ้ยก็ตลกกันดิ
มันเป็นภาษาจีน
เออคุณไปพาลูกศิษย์ผมเล่นตลกอะไรเนี่ย
สีปังเส้ยฉาวฟอยเสียงซา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สีปังเซ้ยเฉาแปลว่าอะไรคุณจีนไหนเนี่ย
คนจีนจีนห่อ
จีนห่ออ๋อเอาขออีกทีดิ
ปิ้งซอย
เอาเมื่อกี้สีปังไปไหน
มันคนละอันกันแล้ว
คุณเป็นอะไรที่บริษัทนี้
ผมเป็นหุ้นส่วนบริษัทนี้
หุ้นใหญ่
ใช่ค่ะ
หุ้นส่วน
ครับผม
กี่เปอร์เซ็นต์
ผมก็ไปไหนคุณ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 ยศผม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผมมีหุ้นส่วนที่บริษัทคุณ
แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ยังไม่ถึงห้าสิบเลยคุณอยากรวยไหม
อยากรวยสิครับ
ถามถามตี
จะเป็นจ่าชี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
งาเจจ้าชัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
งาเจจ้าชัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
งาเจจ้องจ้อง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
งาเจปากมี
ฉันเจ็บ สิ
อย่างนี้
เขาด่าผม
เล่นไม่เป็นเลยเนี่ยคุณจะเป็นอะไรล่ะ
เล่นไงอ่ะ
เออคุณไม่อยากเป็นก็ไม่ได้ไปชี้ไปที่อาจารย์ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออ
ต้องบอกงี้
นี่เดี๋ยวผมร้องให้เขาฟังใครอยากเป็นเศรษฐี
เนี่ยจีอาจจะจี
ใครอยากขี่รถทัวร์
เนี่ยจีอาจจะจี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
อาจีอาจจะจี
ใครอยากตัวหุ้มทอง
เนี่ยจีอาจจะจี
ใครอยากเป็น
โปจีโปจี
โปตีโปตี
ฮะ
คืออะไร
ใครเป็นคนคบไม่ได้
ไม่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 
ใครเป็นคน
ไม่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 
ใครเป็นผัวแม่ออส
ไม่มีไม่มี
อ่า
ยังไง มันรู้เรื่องกันสองคนเลยนะ
ผัวแม่ออสไม่มีไม่มี
อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยค่ะ
เอาแก้ฮวงจุ้ยก่อนดีกว่า
ให้ดู ได้
ต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ยอาจารย์เนี่ยนะ
ไอ้
นี่เขาสำรวจ
โฉมคุณไปได้มายังไงอาจารย์
นี่กำลังทำอะไรกัน
อุ้ยอาจารย์คนนี้เขาดังมาก
อาจารย์อาจารย์ ผมว่าเขาอะจะหายอาจารย์เริ่มจะเป็นแล้วล่ะครับ
คุณดูถูกผมหลายครั้งแล้วนะ
จริงๆอะผม
และถ้าผมไม่ ทำให้คุณรวยได้ภายในสิบวันสิบห้าวันคุณจะต้องมากราบผมนะ
เฮ้ย
คนเราถ้าไม่เชื่อก็อย่ามาเคารพกัน
เออ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กัน
เชื่อเขาก่อนดูเขาก่อนดีกว่าคุณยศ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แม่เจ้าเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยสาว
ศรัทธา โอ้ยศรัทธาศรัทธา โอ้ยศรัทธาไม่น่าเชื่อ นี่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แก ไอ้เอ้ยให้คนคนคุณยศคุณยศ
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
เรียบร้อยแล้ว
นี่คือเรียบร้อยแล้วนะ
มันจะเห็นผลกี่วันกี่เดือน
เดือนหนึ่งก็เห็นผลแล้ว
เห็นผลว่าเจริญรุ่งเรือง
จะเจริญหวบหวบ
เจริญยังไงพวกพวก
ทั้งหมดสองล้านห้าครับ
ว้ายที่รัก
ฮะ
จะเซ็นเช็คหรือจะใส่จ่ายสด
อันนี้อยู่ที่บริษัทเขาครับ
แค่สองล้านห้าเองค่ะที่รัก
สองล้านห้าแล้วแกคุณคุณหมอเดี๋ยวรอดูผลก่อนว่าของคุณได้ผลจริงไหม
โหเอาเลิกเอาชัยโอ้
ยกมือไหว้
เอว
เบาไปไหมคะ
เดี๋ยวให้เขาโหกลับโหมา
โอ้มันเป็นเลยดิ
โอ้
เอา เอาเอาเอา
โอ้โหอีกนิดนึง
เอาเอา
ขอโทษครับอาจารย์อาจารย์ผมว่าการเล่นเขาคงมีเวลาจำกัดนะผมว่า
หมอ หมอ
โอ้
เหมือน
ย
เอว
โอ้โอ้ครับ
โหกลับมา
แต่ไม่มีดิ
ทีเดียวขอทีเดียว
อ๋อ
อ่าหนึ่งสองสาม
โอ้ ย
เบ้อ
เฮ้ยผมชอบลูกช็อตเขาครับ
เดี๋ยวคุณมาใหม่นะ
โอเค
ไปเข้าไปเข้าไป
อยู่นี่เลย
ตามไปตามไป
อยู่นี่เลย
ตามไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่า
นี่รอได้เลยนะอาจารย์บอกว่านะภายในหนึ่งอาทิตย์เห็นผลแน่นอน
ผมมาประชุมนี่ผมมาดูอะไรตั้งหลายครั้งหลายคราว
จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวท่านประธานมา
คุณขาฉันรู้สึก
คุณโจน พัสดุมาส่งค่ะ
เห็นไหมคะคุณเห็นไหมคะมีคนส่งของขวัญให้ฉัน สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนี่ขนาดไม่ได้สั่งนะคะมาเลยค่ะ ขอบใจนะ
ไปนะคะ
จ้าขอบใจ
คุณแกะถนัดมากเลยกล่องเหมือนคุณขายของ
ใช่ค่ะฉันขายของออนไลน์
ไม่ค่อยได้แกะไอ้นี่ชอบแพ็คค่ะ
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วคุณฉันน่ะดีใจมากเลยนะดวง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเลือด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เลือดเลือดเลือด เฮ้ยอะไรเนี่ยใครส่งอะไรมาให้ฉันเนี่ย
เดี๋ยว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 นี่ถ้ามาอย่างนี้ไม่ดีแล้วล่ะครับคุณโฉม ผมว่าคุณเคยมีศัตรูกับใครหรือเปล่า
ไม่นะคะโฉมมีแต่คนรักคนห่วงค่ะโฉมไม่เคยมีศัตรูค่ะ
ลักษณะนี้เหมือนเหมือนเป็นการข่มขู่คุณนะครับผมว่า
โอ๊ยทำไงดีคะโฉม
เออ นี่ดูดีๆซิว่าเขาส่งผิดที่หรือเปล่า
จ่าหน้าชอง สมศรีวิไล
เอ๊ะทำไมมันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นล่ะ
ของฉันอะ ทำยังไงดีต้องช่วยฉันด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ มีพัสดุอีกกล่องค่ะอุ้ยว้ายน่ากลัวปะคะ
ใช่
อะไรนะ
น่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ต่างกับดูเนี่ยเนี่ย
โฉมค่ะ
ของฉันเหรอ
ของคุณโฉมค่ะ
ส่งอะไรมา ฉันจะลองแกะดู
อ๋อเขาอาจอาจอาจจะส่งผิดมาก็ได้อันนั้นอาจจะ
อันนี้อาจจะผิดอาจจะใส่ของผิดป่ะ
อันนี้ชื่อฉันอีกแล้วชื่อฉัน
ใช่ ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ชื่อใครอ่ะ
ชื่อฉันเหมือนกันเมื่อกี้
อาจจะใส่ของผิดเลยดิ เอาของเล่นลูกมาใส่นะ
ดีใจไว้ดีใจไว้ทำใจดีๆเออ เออ
ต้องสิ่งดีเข้ามาในชีวิต
เออ
อะไรไม่ดีทุกทุกเอาทิ้งไปอย่าไปอย่าไปแบกไว้นาน
ใช่
เออ
ใช่ฉันชอบมัน
อะไรอ่ะ
ที่รักที่รักมัน
ส่งอะไรมา
ฮะ
คือมือทำไมใครทำอะไรกับฉันแบบนี้ทุกคนต้องช่วยฉันนะคะทุกคนต้องช่วยฉันค่ะ
ใครสั่งทอดมัน
ใบหู
ไปหูค่ะโอ๊ยตายแล้วฉันกลัวช่วยฉันด้วยค่ะฉันกลัว
เฮ้ย นี่ผมว่าคงคง ไม่มีใครคิดคุณในเรื่องดีๆแล้วนี่แสดงว่าคุณเนี่ยต้องมีศัตรู
คุณที่รักต้องช่วยฉันนะคะต้องช่วยฉันนะคะต้องจับมันให้ได้นะคะใครคะ
จะไปจับได้ยังไงนะฉันไม่ใช่ตำรวจ
อ้าวทำยังไงช่วยฉันด้วยสิคะ
เธอไปทำอะไรไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เคยทำอะไรฉันกลัว
ในหมู่บ้านเนี่ยไปหลอกขายอะไรครับเปล่า
ได้แล้วมานี่
ไม่เคย
มานี่มานี่
อะไรอีกัน
นี่ครับเป็นคนเป็นคนที่ส่งพัสดุอย่าเพิ่งร้องสิ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
จะลองแกะดู
เขาอาจอาจอาจจะส่งผิดมาก็ได้อันนั้นอาจจะ
อันนี้อาจจะผิดอาจจะใส่ของผิดป่ะ
ใช่
อันนี้ชื่อฉันอีกแล้วชื่อฉัน
ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ชื่อใครอ่ะ
ชื่อฉันเหมือนกันเมื่อกี้
อาจจะใส่ของผิดเลยดิ เอาของเล่นลูกมาใส่นะ
ดีใจไว้ดีใจไว้ทำใจดีๆเออ เออ
ต้องสิ่งดีเข้ามาในชีวิต
เออ
อะไรไม่ดีทุกทุกเอาทิ้งไปอย่าไปอย่าไปแบกไว้นาน
ใช่
เออ
ใช่ฉันชอบมัน
อะไรอ่ะ
ที่รักที่รักมัน
ส่งอะไรมา
ฮะ
คือมือทำไมใครทำอะไรกับฉันแบบนี้ทุกคนต้องช่วยฉันนะคะทุกคนต้องช่วยฉันค่ะ
ใครสั่งทอดมัน
ใบหู
ไปหูค่ะโอ๊ยตายแล้วฉันกลัวช่วยฉันด้วยค่ะฉันกลัว
เฮ้ย นี่ผมว่าคงคง ไม่มีใครคิดคุณในเรื่องดีๆแล้วนี่แสดงว่าคุณเนี่ยต้องมีศัตรู
ที่รักต้องช่วยฉันนะคะต้องช่วยฉันนะคะต้องจับมันให้ได้นะคะใครคะ
จะไปจับได้ยังไงนะฉันไม่ใช่ตำรวจ
แล้วทำยังไงช่วยฉันด้วยสิคะ
เธอไปทำอะไรไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เคยทำอะไรฉันกลัว
ในหมู่บ้านเนี่ยไปหลอกขายอะไรครับเปล่า
ได้แล้วมานี่
ไม่เคย
มานี่มานี่
อะไรกัน
นี่ครับ เป็นคน เป็นคนที่ส่งพัสดุอย่าเพิ่งร้องสิ เป็นคนส่งพัสดุพวกนี้มาให้เธอ นี่นั่งทำอยู่หน้าห้องแพ็คอยู่หน้าห้องเลย
จริงเหรอคะ
แล้วท่าทางโรคจิตน่าดูเลยเนี่ย
นี่ แกตี้ แกเป็นคนทำเหรอ
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ใช่ไง ฉันเป็นคนทำเอง ยีโฉม เธอรู้ไหมฉันทำทำไม
แกทำทำไมอ่ะ
ก็เธอแย่งความรักจากคุณธนูไปจากฉัน คุณธนูขาว
จ๋าที่รัก
ไอ้ไอ้ธนู
ฮะ
นี่แกแอบเป็นชู้กับอีนี่เหรอ
สองปีฝ่าแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ทำไมคุณเป็นแบบนี้คุณธนู
เป็นแบบนี้นานแล้วครับ
คุณชอบสไตล์นี้เหรอ
ถูกต้องครับคุณ
วันนี้
ทำไม
นี้ ตาย
ต้องปรับฮวงจุ้ย
แล้วเราจะบอกใครดี ว่าเรานะไม่ใช่ยาม
แล้วคุณเป็นใคร
ผมเป็นประธานบริษัท
ไม่เชื่อ
ฮะ จบฮะ
อะไร
แค่นี้จบแล้ว
ฮะ
ออกมาแห่คำเดียวเนี่ย
ใครให้พี่เล่นแบบนี้
จะมีใครล่ะทั้งงานก็มีไอ้ซีคนเดียวอะ
ไม่ทำไม ไม่จริงๆว่า
มึงไว้หน้ากันบ้างสิเคารพกันหน่อย
หลังๆให้พี่เล่นน้อยมากเลย
โอ้ประจำเลยออกมาคราวก่อนนี่แห่แล้วก็หายเลยไอ้นี่ยังได้พูดเลยไอ้ออสยังพูดมากกว่าอีก
ไม่ความจริงกับพี่ก็เล่นได้เล่นได้เยอะอะ
โอ้โห
ไม่เห็นความสำคัญไง
มันทำไงเนี่ยไม่ไม่รู้เหมือนกับชาติก่อนกับมันทำอะไรกันมาเนี่ยมันโกรธอะไรมากนะ
พวกนี้มันคงเกิดทีหลังไม่ทันตอนสมัยพี่ประกบหมีเสียหมีเสีย
อ่าอ่าใช่ไหมหมีเสียปะตะเด๋ออ่า
นี่ซุปตาเลยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะใช้เงินวันละสี่หมื่นอ่ะ
อ่ะโอ้โห บางวันเป็นแสน
ใช่พี่นอนปิ๊บอินพี่ห้องหนึ่งผมห้องหนึ่ง
ใช่ดูปลากับดูนก
ใช่
ความลับจะเปิดขึ้น
จริงๆยังไม่รู้จักไม่รู้จัก
ความลับจะเปิดขึ้นไป ไปจริง
แครอทนะคะ
เออ
เรือเพราะบ้านอยู่ติดแม่น้ำค่ะ
เพราะอะไรมีเยอะขนาดนี้
บ้านรวยค่ะ
รถเยอะแล้วแล้วมีอะไรอีกจ๊ะ
ก็ได้ไม่เล่นซะแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปเถียงพี่
ที่บ้านญาติเยอะค่ะไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ
มีใครบ้างเนี่ย
บอกเข้าไปสิมีใครมั่ง
ไอ้โก
มีคนเดียวเอง
ใช่พี่น้องกันอยู่สองคน
ไอ้นั่นบอกว่าเยอะแต่บอกว่าคนเดียวมันยังไงกันเนี่ยคุยกันมาบ้างหรือเปล่า
ส่งมาก็ไม่ได้คุยกันเลย